Exit.
ก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีวิกฤตโควิดนะครับ ผมก็รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงต้องรู้สึกท้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารายได้ก็น่าจะหดไปกันทั่วทั่วทุกๆอุตสาหกรรมนะฮะผมก็มองว่าช่วงนี้ไอ้ความท้อมันมีอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องสู้กันไป เราเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจแล้ว อุปสรรคเนี่ยมันก็ย่อมมีเข้ามาท้าทายเราอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้อย่ายอมแพ้ เพราะว่าผมตั้งแต่ทำธุรกิจมา ผมก็คิดว่ามันไม่มีช่วงไหนที่เราเคยต้องหยุดสู้นะครับ เราต้องสู้ตลอด มันก็มีปัญหาเข้ามาตลอด แล้วเราก็ต้องแก้ไขมันแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะครับ ในช่วงนี้ก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาเรื่องของกระแสเงินสด ดูในเรื่องของ การตลาดให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีสินค้าที่รอขายอยู่ก็ดูว่าเราจะจัดโปรโมชั่นทำยังไงให้มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็มองว่าอยากแนะนำอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการตลาดตอนนี้ก็ทางด้านดิจิทัลเนี่ยก็มาค่อนข้างแรง เราอาจจะทำเพจต่างๆ แล้วก็สร้างยอดความสนใจเข้ามาในการทำเพจต่างๆ ให้ให้เราสามารถขายของได้เพิ่มเติมนะครับก็ถ้าเราดูตอนนี้เราสามารถหาความรู้ต่างๆ ผ่านทาง Facebook หรือผ่านผ่านทาง Instagram หรือผ่านทางอะไรเนี่ยเราจะเห็นหลายๆคนทำทางด้านนี้ แล้วก็ยังยังทั้งมีคอร์สอบรมทางออนไลน์เยอะแยะลอง Google ดูนะครับ เราอาจจะจัดทำทางด้านเพจขายของต่างๆ ที่เราสามารถระบายสินค้าได้เพิ่มเติม และสร้างความสนใจให้กับลูกค้าต่างๆของเรานะฮะเพื่อสร้างยอดขายเพิ่มเติมนะครับก็มองช่วงนี้ว่าเราต้องรักษากระแสเงินสดไว้เพราะเป็นสิ่งสำคัญ และรวมทั้งในช่วงนี้ถ้าเศรษฐกิจมันยังสโลว์อย่างนี้เราก็อาจจะพัฒนาองค์กรของเรานะฮะให้มันดีขึ้น ก็มองว่าช่วงนี้ต้องเป็นช่วง lean and mean ก็คือว่าลดค่าใช้จ่ายต่างๆให้เยอะนะครับ รักษากระแสเงินสดไว้ พยายามหาช่องทางใหม่ๆในการขายของนะฮะ แล้วก็พัฒนาคนของเราให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับ
Exit.